กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยประชุมพร้อมเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2566 นายชยพล อินทรสุภานายอำเภอเกาะสมุย ได้เป็นประธานประชุมกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 โดยมีนางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางสุวรรณาแก้วมีศรี รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะกรรมการและเหล่าสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยเข้าร่วมประชุม ที่ประชุมนายอำเภอเกาะสมุยได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบ ถึงการจัดงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าอำเภอเกาะสมุยประจำปี 2566 ที่กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ณ ลานจอดรถท่าเทียบเรือหน้าทอน โดยประธานได้ขอความร่วมมือสมาชิก กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เข้าร่วมขบวนแห่เรือพนมพระรอบตลาดชุมชนหน้าทอน ร่วมกับหัวหน้าศูนย์ราชการ และชุมชนต่างๆ ทั้ง 7 ตำบล นอกจากนี้กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จะเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่จัดขึ้นในงานประเพณีชักพระ พร้อมร่วมกินห่อ ซึ่งที่ประชุมได้มีมติร่วมกันนำทอดมันปลาเข้าร่วมกิจกรรมกินห่อ พร้อมสนับสนุนขนมหวานให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมกินห่อ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นายอำเภอเกาะสมุยได้ขอความร่วมมือสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ร่วมสนับสนุนกิจกรรมวิ่ง To be Number One ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ด้วยการซื้อเสื้อของกิจกรรม To be Number One รายได้จากการจำหน่ายเสื้อจะนำเข้ากองทุน To be Number One สำหรับใช้สนับสนุนเยาวชน ที่จะเข้าแข่งขันในโครงการ To be Number One สำหรับการขับเคลื่อนกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยจากอดีตที่ผ่านมา ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับสังคมและชุมชนตลอดมา สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย